พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมใจทำบุญตักบาตรถวายผ้าอาบน้ำฝน พร้อมร่วมเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษาอย่างพร้อมเพรียง วันนี้เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดศรีสะเกษได้พร้อมใจเข้าวัด แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ทำบุญตักบาตร ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายต้นเทียนพรรษา ฟังธรรม ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีงาม อีกทั้งร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถอย่างพร้อมเพรียงที่วัดใกล้บ้าน ขณะที่วัดป่าศรีสำราญอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน นักเรียนนักศึกษา ร่วมทำบุญตักบาตรถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายต้นเทียนพรรษา แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียนรอบอุโบสถอย่างพร้อมเพรียง โดยมีพระวินัยเมธี เจ้าอาวาสวัดป่าศรีสำราญ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ หรือเดือนแปดขึ้นสิบห้าค่ำ ปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ณ ป่าอิสิปะ ตะนะมะฤคทายวัน เมืองพาราณสี ซึ่งการแสดงธรรมในครั้งนั้นทำให้พระโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรมอันประเสริฐ บรรลุเป็นพระโสดาบัน จึงได้ขออุปสมบทเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อาสาฬหบูชาเป็นคำย่อมาจาก อาสาฬหปูรณมีบูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ตามประเพณีนิยมพุทธศาสนิกชน จะพาครอบครัวไปทำบุญตักบาตร ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายต้นเทียนพรรษา แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ฟังพระธรรมเทศนา พร้อมเวียนเทียนรอบอุโบสถ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล และความสิริมงคลก่อนวันเข้าพรรษา กฤตภาสกล้วยนิดข่าว ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน